ดีมอล พลัส ดีมอล พลัส เอนไซม์และแร่ธาตุเพื่อการเจริญเติบโตสำหรับโคเนื้อ โคนม สุกร เป็ด ไก่ แพะ แกะทุกขนาดอายุสรรพคุณเพื่อการเจริญเติบโตที่รวดเร็ว
ประเทศไทยจะยิ่งใหญ่มั่นคงด้วยการเกษตรยืนยงผลผลิตเพิ่มพูนทวี
ช่วยเพิ่มน้ำหนัก อ้วนไว โตไวมีเนื้อแน่น ช่วยบำรุงระบบสืบพันธุ์ สร้างภูมิคุ้มกัน กระตุ้นการกินอาหาร กินเก่ง เสริมสร้างร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงสำหรับแกะโคเนื้อ โคขุน ไก่เนื้อ สุกร ช่วยให้โตไว เพิ่มน้ำหนัก เนื้อออกดี และช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรค ช่วยให้มีการเจริญเติบโตที่เร็วขึ้น อ้วนไว โตไว ในระยะเวลาที่รวดเร็ว สมบูรณ์น้ำหนักดี ลดระยะในการเลี้ยง ลดต้นทุนสำหรับเกษตรกร สำหรับไก่ไข่ เป็ดไข่ และเป็ดบาบารี่ ช่วยบำรุงแม่พันธุ์ในระยะตั้งท้องและวางไข่ ให้สมบูรณ์ เสริมคุณภาพของเปลือกไข่ให้แข็งแรงได้ผลผลิตมากขึ้น ทำให้ไข่ดกและสมบูรณ์ สำหรับโคนม ช่วยเพิ่มปริมาณคุณภาพของนม ช่วยในการผลิตน้ำนม และช่วยเรื่องการเจริญเติบโตของลูกในท้อง สินค้าผลิตภัณฑ์จากโรงงานที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี เอฟ เอ เอ็ม ไอ คิว เอส เอนไซม์ดีมอล พลัส ใช้ผสมกับอาหารสัตว์ได้ทุกชนิด อาหารข้นหรืออาหารหยาบ โดยใช้ปริมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ต่ออาหารสัตว์ หนึ่ง กิโลกรัม เห็นผลแน่นอน ท้าให้คุณลอง หมดปัญหา เลี้ยงไม่โต เลี้ยงนาน ต้นทุนสูง เราช่วยได้ โตเร็วทันใจ กำไรดี
คนเขาเข้าใจการผลิตเกษตรไทยไม่แพ้ใครในปัตตภีรวมพลังสร้างมูลค่าเพิ่มทางผลผลิตไปสู่การตลาดอย่างมีศักดิ์ศรี